สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เจอกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพามาชมบ้านนะคะในย่านรามอินทราค่ะ กับหมู่บ้านพฤกษาวิว วงแหวนรามอินทราหรือว่าพฤกษาวิลล์ ห้าสิบห้าทับหนึ่ง ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ และที่นี่นะคะต้องบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย ทั้งในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยนะคะมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีกล้อง ซี ซี ที วี ติดตั้งทั่วบริเวณทั้งหมู่บ้านค่ะ และยังมีระบบเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะอยู่ใกล้กับสถานที่มากมายเลยที่ทำให้คุณเดินทางได้สะดวกทางห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล และสถานศึกษาค่ะ อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ Tesco Lotus และ Big C ด้วยค่ะ และสำหรับในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ สำหรับโครงการพฤกษาวิว ห้าสิบห้าทับหนึ่ง นะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันบริเวณด้านหน้าบ้านแล้วนะคะ อยู่บ้านเลขที่ ห้าแปดแปดทับสองหกศูนย์ นะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย และก็เป็นบ้านขนาดหลังที่เหมาะสำหรับทุกครอบครัวด้วย พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ ยี่สิบหก ตารางวาค่ะ และก็เป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ส่วนในตัวบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันต่อเลยค่ะ ค่ะและเมื่อเราเดินเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ เราก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณสามารถวางทีวีนะคะ วางโซฟาไว้เป็นห้องนั่งเล่นได้ชมทีวีได้ค่ะ ส่วนเดินเข้าไปในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจออีกหนึ่งมุมค่ะ ที่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารประมาณ หก ที่นั่งได้นะคะ และก็ยังมีเป็นห้องครัวค่ะ ให้คุณสามารถออกแบบเฟอร์นิเจอร์ built-in เป็นห้องครัว หรือว่านะคะบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เราจะมีประตูนะคะ เชื่อมต่อไปส่วนของด้านหลัง สามารถต่อเติมเป็นห้องครัวไทย หรือว่าเป็นห้องซักล้างก็ได้ค่ะพร้อมกับบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งในห้องน้ำจะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันพร้อมกับฝักบัว ซึ่งคุณสามารถอาบน้ำบริเวณชั้นหนึ่งก็ได้ และเดี๋ยวเราไปดูกันต่อบริเวณชั้นสองกันเลยค่ะ และโบก็เดินมาถึงบริเวณชั้นสองของตัวบ้านนะคะ บริเวณชั้นสองค่ะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ทั้ง สาม ห้องนอนค่ะ เราจะพาไปชมกันเริ่มต้นจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ในส่วนด้านหน้าจะเป็นห้อง Master Bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่ค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างโดยรอบค่ะทำให้อากาศถ่ายเทได้อย่างดีค่ะ และที่สำคัญเลยห้องใหญ่นี้คุณสามารถต่อเติมนะคะ เป็นห้องแต่งตัวภายในห้องนอนได้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คืออีก สอง ห้องนอนนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนขนาดกลางค่ะ สอง ห้องนอนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่สามารถวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ห้องนอนขนาดกลางที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้ คุณสามารถเปิดหน้าต่างชมวิวในช่วงเช้าที่เป็นมุมสวนของบ้านได้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษา ห้าสิบห้าทับหนึ่ง วงแหวนรามอินทรา เริ่มต้นที่ถนนปัญญารามอินทราฝั่งตรงข้ามปัญญาอินทรากอล์ฟคลับ ขับตรงไปทางถนนสุเหร่าคลองหนึ่ง สาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุเหร่าคลองหนึ่ง สิบสาม ขับตรงไปอีก ห้าร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการพฤกษาวิว ห้าสิบห้าทับหนึ่ง ที่โบพามาชมกันวันนี้นะคะ บ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หวังว่าจะถูกใจผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับท่านไหนอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดตามกันได้ และติดต่อผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าอีกมากมายให้คุณได้เลือกชมกันค่ะ และสำหรับท่านไหนอยากจะได้รับคำปรึกษาหรือยื่นสินเชื่อ เราบริการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับ อี พี หน้าโบจะพาไปชมบ้านที่ไหนติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ